สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ แก้รหัสผ่านหน้า Windows นะครับสำหรับที่เพื่อนๆทำการ ตั้งรหัสผ่านแล้ว
ครับได้ยินไหมครับ
ไม่สามารถเข้าใช้งานในระบบ Windows ได้นะครับ
ฮัลโหลครับ
ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อ่า ผมจะ
ฮัลโหล
ลองเข้ารหัสผ่านดูนะครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อ่า ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ แล้วรอบที่สองก็จะบอกว่า hit หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่า ผมลองใส่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดูนะครับ
เดี๋ยวสักครู่โทรกลับนะครับได้ยินไม่ดี
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็จะบอกว่าไม่สามารถ เข้าได้นะครับ อ่า ไม่สามารถเข้าได้ ครับ จากนั้นเราจะใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือตัว Hiren Boot นะครับ ที่เราทำใส่นะครับ เขาเรียกว่า Windows พี อี นั่นนะครับ เป็นการจัดการนะครับ อันดับแรกเราปิดเครื่องก่อนนะครับ
บ้านหนองบัวครับ
ทำการชัตดาวน์เครื่องให้สนิทก่อนนะครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ ตรงนี้ โอเคครับ เราก็ทำการใช้ตัว Hiren Boot Flash Drive ที่เราทำการทำ Hiren Boot เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เปิดเครื่องแล้วก็กด เอฟ สิบสอง นะครับ ของ Lenovo นะครับ จะเป็นการ Boot เมนูนะครับ คราวนี้ก็จะเจอตัวแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ก็จะเป็น Kingston นะครับ ปกติตัวนี้ก็จะเป็น Windows Boot Manager นะครับ ครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการเลือกเป็น Kingston นะครับ เป็นตัวบูตของผมนั่นเองนะครับ ครับ เสร็จแล้วตัวบูตก็จะมีให้เลือกคำว่า พี อี ตัวนี้นะครับ บูตเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็รอให้เครื่องบูตนะครับ รอเครื่องบูตนะครับ
สองเครื่องบ่ครับ สองเครื่องผมก็เห็นเครื่องเดียว
ครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาในระบบ พี อี คือ Windows พี อี นะครับ
สุเกษม
ครับเราก็เข้ามาใน Windows พี อี เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป มันก็จะมีชื่อโปรแกรมตรงนี้นะครับ อ่าผมจะรันโปรแกรมเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อนเนาะว่าเป็นโปรแกรมอะไร นะครับ ก็จะมีชื่อว่าโปรแกรม แต่ตัวนี้จะอยู่ใน พี อี ผมเนาะแต่ พี อี ของลูกค้าก็ หรือว่าของเพื่อนๆนะครับ อ่าจะมี ตรงนี้นะครับ resetting password นะครับ ก็มีหลายตัวให้เลือกนะครับ แต่ผมจะชอบใช้ตัวนี้นะครับ ครับ คลิกเข้าไปในโปรแกรมเลยครับ แล้วเราสังเกต user ที่เราตั้งไว้นะครับ มันจะมี administrator นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นของระบบ Windows อยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราสร้าง user ขึ้นมาใหม่น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่มองเห็นตอนแรกเนาะ ติ๊กเข้าไป แล้วก็คลิกคำว่า remove password นะครับ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ออกจาก พี อี แล้วก็สามารถเข้าในระบบ Windows ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง restart ดูนะครับ ปกติก็คือรันเข้ามาถึงหน้า Windows แล้วก็จะติดล็อกรหัสผ่านเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะข้ามไปไม่มีรหัสผ่านเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องล็อกอินรหัสผ่านนะครับ ครับ ก็จะขึ้น Welcome เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้กับระบบ Windows เจ็ด Windows เอ็กซ์ พี Windows สิบ Windows แปด อะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอันดับแรกเราต้องมีตัว พี อี หรือตัว Hiren Boot นะครับ เพื่อจะเข้าไปจัดการ Remove Password ระบบของ Windows ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาใน Windows ได้แล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ Windows ตัวนี้ก็อาจจะหนืดหน่อยนะครับ เพราะว่า น่าจะมีการใช้งานมา ครับ โอเคครับ ก็เข้ามาถึงหน้า Windows ได้แล้วนะ อันนี้เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ นะครับ เข้ามาใช้งานอะไรได้ปกตินะครับ รู้สึกว่าเครื่องนี้น่าจะเป็น เอส เอส ดี อะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถ remove ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ